โรงเรียนเทศบาล ห้า เด่น ห้า สังกัดเทศบาลนครเชียงราย โดยมีนายวันชัยจงสุทธานามณี เป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงราย จัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีเนื้อที่จำนวน สิบเอ็ด ไร่ สอง งาน ห้าสิบห้า ตารางวา โรงเรียนเทศบาล ห้า เด่น ห้า จัดการศึกษาโดยคำนึงถึงศักยภาพและความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นสำคัญ โดยถือว่านักเรียนทุกคนมีศักดิ์ศรีและมีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน หน้าที่ของโรงเรียนคือ ค้นหาศักยภาพของนักเรียน และพัฒนาให้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะทั้งสามด้านคือ ทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้บูรณาการการเรียนรู้ให้เห็นความสัมพันธ์ของชีวิตกับธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมว่าสรรพสิ่งล้วนพันเกี่ยว